เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พศ 2563 สภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ มีมติเห็นชอบโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลประจำปีงบประมาณ พศ 2564 และคัดเลือกพื้นที่ตำบลเป้าหมาย คือตำบลอ่าวลึกน้อย สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ จัดทำหนังสือเชิญหน่วยงานร่วมบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลอ่าวลึกน้อย ลงพื้นที่เพื่อจัดเก็บข้อมูลจากแบบสอบถาม ข้อมูลสาระสำคัญตามแผนแม่บทมาตรา 41 เพื่อประกอบการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลอ่าวลึกน้อย อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ จากการสำรวจข้อมูลสาระสำคัญของตำบลอ่าวลึกน้อย มีผู้ตอบคำถามทั้งหมด 114 ราย จากจำนวนแบบสอบถามทั้งหมดจำนวน 150 ชุด สามารถสรุปปัญหาและความต้องการที่เกษตรกรเสนอให้แก้ไข โดยเรียงลำดับตามความสำคัญจากมากไปหาน้อยดังนี้ สำคัญลำดับที่ 1 คือ การแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และส่งเสริมปรับปรุงดินเพื่อการเกษตร สำคัญลำดับที่ 2 คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของเกษตรกร สำคัญลำดับที่ 3 คือการส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่ม องค์กรเกษตรกร ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำคัญลำดับที่ 4 การค้นคว้าวิจัย และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ทางเกษตรกรรม และเกษตรอุตสาหกรรม สำคัญลำดับที่ 5 การพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทานเพื่อเกษตรกรรม การจัดทำร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลอ่าวลึกน้อย ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 จังหวัดกระบี่มีประกาศห้ามจัดกิจกรรม การประชุมและเวทีต่างๆ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ จึงแก้ปัญหาโดยการจัดทำร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลอ่าวลึกน้อย จัดส่งทางไปรษณีย์ให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ตำบลอ่าวลึกน้อย ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ กิจกรรมโครงการ และส่งกลับมายังสำนักงาน เพื่อปรับปรุงร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลอ่าวลึกน้อย ให้มีความสมบูรณ์ และสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของเกษตรกร พร้อมทั้งจัดทำเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับสภาพปัญหาและความต้องการของเกษตรกร ในตำบลอ่าวลึกน้อย เพื่อการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาต่อไป